ดิฉัน นางทองพรรณ ปัญญาอุดมกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปงบ้านนาปัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง ขอนำเสนอรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครูโดยใช้ Role Model สู่กระบวนการ PLC ของโรงเรียนอนุบาลปงบ้านนาปัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง สภาพปัจจุบันปัญหา ท่านจะเห็นได้ว่าการนิเทศการศึกษาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับหน่วยงานทุกระดับ ดิฉันจึงได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลปงบ้านนาปัง ถึงแม้ว่าจะยังคงดำรงคุณภาพมาได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังมีปัญหาอุปสรรคที่ต้องได้รับการแก้ไขปรับปรุงเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ดิฉันจึงได้พัฒนากระบวนการทำงานของผู้บริหารโรงเรียน หรือผู้ที่รับมอบหมายในฐานะผู้นิเทศ ในการพัฒนาคุณภาพและเปลี่ยนแปลงการทำงานของครู และบุคลากรภายในโรงเรียน เพื่อให้ได้มาซึ่งสัมฤทธิผลสูงสุดในด้านการเรียนของผู้เรียน จึงได้จัดทำรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษา ซึ่งรูปแบบภายในของสถานศึกษามีดังนี้ ประกอบด้วยหลักการบริหาร สามหลัก ดังนี้ หนึ่ง Relationship ซึ่งหมายถึงความสัมพันธ์ ที่ประกอบไปด้วยความสัมพันธ์ภายในและภายนอก โดยอาศัยหรือตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจ โดยดิฉันได้แสดงความสนใจและสร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้นให้ทุกท่านได้แสดงบทบาทใหม่ๆ สร้างโอกาสให้มีการพัฒนาวิชาชีพ และสร้างการเปลี่ยนแปลงการจัดการเรียนการสอนของครู โดยใช้หลักห้ารอ ได้แก่ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมนำเสนอ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมภาคภูมิใจ หลักที่สอง ได้แก่ Area of Practice ซึ่งหมายถึงพื้นที่การปฏิบัติ นั่นก็คือโรงเรียนอนุบาลปงบ้านนาปัง ซึ่งจะต้องทำต้องการที่จะสร้างให้เป็นองค์กรแห่งความสุขและความสำเร็จ โดยได้ศึกษาวัฒนธรรม พร้อมโดยสนับสนุนให้มีการสร้างสรรค์วัฒนธรรมในทางบวก และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เรื่องของศาสตร์การสอน ดิฉันได้ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน สร้างต้นแบบการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพให้กับผู้เรียน ระบบ ดิฉันได้สร้างระบบ และเงื่อนไขการทำงานเพื่อให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุข โดยสร้างความเข้าใจให้กับครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง ให้เห็นถึงคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน และได้จัดระบบบริหารและการนำองค์กรให้ชัดเจน โดยใช้กลยุทธ์ห้ารอ เพื่อต้องการให้องค์กรแห่งนี้เป็นองค์กรแห่งความสุขและความสำเร็จ โดยเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนคุณภาพผู้เรียน คุณภาพการบริหารจัดการและคุณภาพการเรียนการสอน โดยการสร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ซึ่งเครือข่ายการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลปง ประกอบไปด้วยเครือข่ายที่เป็นโรงเรียนประถมศึกษาในกลุ่มโรงเรียนเดียวกัน โรงเรียนมัธยมศึกษา และเครือข่ายทางการศึกษา ซึ่งประกอบไปด้วยศึกษานิเทศ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง อาจารย์จากมหาวิทยาลัยพะเยา อาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย คณะทำงานจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา และศูนย์สเต็มศึกษา ในการสร้างเครือข่าย เป็นการสร้างเพื่อการพัฒนาและยืนยันคุณภาพให้เป็นที่ยอมรับของชุมชนและหน่วยงาน หลักที่สามคือผู้นำ นั่นหมายถึงตัวผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งจะต้องเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นผู้ผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องมีคุณภาพ มีความรู้และมีทักษะ ประกอบกับกระบวนการ PLC เป็นกระบวนการเติมเต็มการเรียนรู้ร่วมกันเรียนรู้สู่เป้าหมายเดียวกัน โดยมีเป้าหมายหรือพันธกิจร่วมกันว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง กำลังใจเต็มร้อยมีให้กับทุกคนในองค์กร วิธีดำเนินการ ดิฉันมีวิธีดำเนินการดังนี้คือ หนึ่ง การสร้างวิสัยทัศน์ความเชื่อและค่านิยม ดิฉันได้ประชุมสร้างความตระหนัก ความเข้าใจกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน เพื่อสร้างวิสัยทัศน์ความเชื่อและค่านิยมร่วมกัน พบว่าครูเห็นภาพและทิศทางร่วม คือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน เกิดเป็นพันธสัญญาร่วมกัน มีความตระหนัก มีความเชื่อว่าคุณภาพของครูส่งผลถึงคุณภาพของผู้เรียน ฉะนั้นภารกิจสิ่งสำคัญของคณะครูก็คือการปฏิรูปการเรียนรู้ที่มุ่งการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นหัวใจสำคัญ สอง ความเป็นผู้นำและการนำกระบวนการ PLC สู่การปฏิบัติ ดิฉันได้ใช้หลักบริหารสามหลักดังที่ได้กล่าวมา ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ พื้นที่ในการปฏิบัติและความเป็นผู้นำของตัวดิฉันเอง สาม การปฏิบัติส่วนบุคคลและการสร้างสิ่งแวดล้อมเชิงบวกสู่กระบวนการ PLC เมื่อครูมีความตระหนักและเข้าใจในการร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาแล้วทำให้ครูมีความรู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยว เขามีเพื่อนร่วมกันพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนร่วมกันทั้งโรงเรียน จึงได้ดำเนินการตามกระบวนการ PLC ดังนี้ ขั้นที่หนึ่งขั้น plan ได้ให้ครูสร้างทีมกำหนดทีมครูไว้อย่างชัดเจน วิเคราะห์ปัญหากำหนดเป้าหมายและออกแบบการเรียนการสอนร่วมกัน โดยดิฉันได้แต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนของโรงเรียน ได้สร้างความรู้ความเข้าใจความตระหนักแก่คณะครูในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน ให้ครูครูสร้างทีมในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนร่วมกัน ครูแต่ละทีมร่วมกันวิเคราะห์ชิ้นงานนักเรียนเพื่อค้นหาปัญหา และเลือกพฤติกรรมเป้าหมายของการออกแบบการเรียนรู้ ครูแต่ละทีมนำปัญหามาวิเคราะห์ร่วมกันเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา โดยใช้ Cause Effect Diagram หก เอ็ม ที เขียนแผนการจัดการเรียนการสอนตามที่ได้วางแผนร่วมกับทีม ซึ่งทางโรงเรียนได้กำหนดให้ครูได้ใช้รูปแบบแผนการสอนหน้าเดียวเหมือนกันทั้งโรงเรียน นี่คือตัวอย่าง Cause Effect Diagram ที่คุณครูนำมาวิเคราะห์นำมาแก้ไขปัญหา ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวชี้วัดความสำเร็จ ตัวแปรเป้าหมายที่ต้องการจะพัฒนากลุ่มเป้าหมาย ก็คือห้องเรียนที่เลือกที่จะแก้ไขปัญหา แล้วก็วิธีการวัดผลประเมินผลนำสู่การเขียนแผนหน้าเดียวตามที่ได้กล่าวไว้แล้วนะคะ นี่คือตัวอย่างแผนหน้าเดียว ขั้นที่สองคือขั้นดู การปฏิบัติการสอนและสังเกตการเรียนรู้ ซึ่งได้ดำเนินการดังนี้ก็คือ เราได้ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคการสอนที่หลากหลาย ตามที่ได้ออกแบบไว้ ใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนสนใจต่อการเรียนเกิดทักษะด้านการคิดและความคงทนของความรู้ สอง ทำปฏิทินการปฏิบัติการสอนของครู เอ็ม ที และการสังเกตการสอนของเพื่อนครูหรือ บี ที แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ สาม การเปิดชั้นเรียนของ เอ็ม ที ซึ่ง เอ็ม ที จะได้แจกเครื่องมือในการเปิดชั้นเรียนให้กับผู้สังเกตการสอน สี่ เอ็ม ที ก็จะดำเนินการชี้แจงปัญหาในการเปิดชั้นเรียน วัตถุประสงค์ในการเปิดชั้นเรียนในครั้งนี้ วิธีการจัดการเรียนการสอน การวัดผลประเมินผล ให้ผู้ร่วมสังเกตได้ทราบเป็นเบื้องต้นก่อนเข้าสู่ห้องเรียนจริง ห้า ก็ส่งเสริมให้ครูมีการถ่ายวิดีโอขณะการจัดการเรียนรู้ หก สนับสนุนให้ครูได้ทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อเพื่อแก้ไขพฤติกรรมของนักเรียน เจ็ด ได้กำหนดเป้าหมายในการสังเกตการสอนไว้อย่างชัดเจน นี่คือตัวอย่างการสังเกตการจัดการเรียนการสอนหรือการเปิดชั้นเรียนของครู ขั้นที่สามคือขั้น C การสะท้อนคิดผลการปฏิบัติงาน ได้ปฏิบัติดังนี้ก็คือหนึ่งสร้างบรรยากาศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูผู้สอนและผู้สังเกตการสอน ตรงนี้ให้เป็นไปแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้ เอ็ม ที เกิดการสนุกสนานไม่เครียด แล้วเกิดความรู้สึกสบายใจเหมือนมีเพื่อนมาช่วยวางแผนแก้ปัญหาพฤติกรรมของนักเรียน สอง เอ็ม ที จะเป็นผู้ดำเนินการเชิญชวนให้ผู้สังเกตการสอนได้สะท้อนคิดหลังสังเกตการสอน เริ่มจากที่ เอ็ม ที สะท้อนผลการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ก่อนว่าประสบผลความสำเร็จมากน้อยเพียงใด มีจุดเด่นหรือจุดที่จะพัฒนาอย่างไร เสร็จแล้ว เอ็ม ที ก็จะเชิญผู้ร่วมสังเกตได้สะท้อนคิดทีละคน สุดท้ายมา เอ็ม ที ก็จะสรุปผลการสะท้อนคิดในภาพรวม ซึ่งในขั้นนี้เป็นการฝึกให้ เอ็ม ที เป็นผู้นำทางวิชาการด้วย เป็น ด้วยอีกทีหนึ่ง สาม ได้กำหนดให้มีการบันทึกข้อเสนอแนะที่ได้จากการปฏิบัติกิจกรรมเพื่อนำไปปรับแก้ไขในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งต่อไป สี่ โรงเรียนก็นำผลตรงนี้ไปพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง นี่คือตัวอย่าง การสะท้อนคิดหลังจากการเปิดชั้นเรียนทันทีนะคะ นี่คือตัวอย่างแบบสังเกตการเปิดชั้นเรียน ของผู้สังเกตชั้นเรียน นอกจากนี้ก็จะการสรุปผลการเรียนรู้จากการปฏิบัตินำสู่การวางแผนการจัดการเรียนรู้ในรอบต่อไป ก็มีแนวทางให้ เอ็ม ที ดำเนินการดังนี้ก็คือกำหนดให้มีการบันทึกจุดเด่นและก็จุดที่ควรพัฒนาของการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ สอง กระตุ้นให้ครูได้นำจุดเด่นและจุดที่ควรพัฒนาของการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ไปใช้ในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ในรอบใหม่ ก่อให้เกิดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ยั่งยืนต่อไป หลังจากการเปิดชั้นเรียนในแต่ละสัปดาห์แล้ว เราก็มีการดำเนินการในภาพรวมก็คือดำเนินการประชุมออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Zoom ซึ่งเราจะใช้เวลาในหลังเลิกเรียนสัปดาห์ละหนึ่งวัน ครั้งละไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่คือภาพการประชุมออนไลน์ของคณะครูโรงเรียนอนุบาลโปงบ้านนาปัง การกำกับติดตามประเมินและรายงานผล เราให้ครูแต่ละทีมได้จัดทำปฏิทินส่งให้กับผู้บริหารสถานศึกษา แล้วก็วิชาการเพื่อดำเนินการวางแผนนิเทศภายในของสถานศึกษานะคะ หลังจากเราดำเนินการนิเทศภายในผลสำเร็จที่ได้รับและการนำผลไปใช้พบว่า เด็ก มีความสุขในการเรียนและเกิดทักษะ ในการคิดการแก้ปัญหาการวางแผนและแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาได้ ครู เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพอย่างยั่งยืน แล้วก็มีเครือข่ายวิชาชีพ ที่เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพแบบ ยั่งแบบยั่งยืนในการจัดการเรียนรู้ นอกจากนี้ครูก็มีความเป็นผู้นำทางวิชาการในการออกแบบการจัดการเรียนการสอน และเป็นผู้นำในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างแท้จริง ครูเกิดทักษะมีความเชี่ยวชาญ มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนเพื่อแก้ปัญหาเด็ก เกิดวัฒนธรรมองค์กรที่นำไปสู่ความร่วมมือ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการพัฒนานวัตกรรมและความเป็นผู้นำในกลุ่มครู และครูมีเครือข่ายวิชาชีพครูที่เป็นแบบอย่างในการจัดการเรียนการสอน ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้นำทางวิชาการที่มีการพัฒนาวิชาชีพแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างแท้จริง มีเครือข่ายผู้บริหารสถานศึกษาที่เป็นผู้นำทางวิชาการในการพัฒนาการคุณภาพการศึกษา หน่วยงานทางการศึกษาเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันและมีเป้าหมายเดียวกันในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เกิดความร่วมมือและการเป็นหุ้นส่วนทางวิชาการและวิชาชีพร่วมกัน ชุมชนมั่นใจในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน และได้รับรู้ถึงพัฒนาการในการจัดการเรียนการรู้การเรียนรู้ของครูและคุณลักษณะของลูกหลานเขาด้วย ปัจจัยความสำเร็จ พบว่าหนึ่งวัฒนธรรมองค์กร ความสัมพันธ์ทางบวกในการร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษามีเป้าหมายเดียวกัน สอง วิสัยทัศน์ของผู้บริหารสถานศึกษาส่งผลต่อความสำเร็จในการพัฒนาวิชาชีพ สาม ภาวะผู้นำทางวิชาการของผู้บริหารสถานศึกษา สี่ การสนับสนุนทางสังคมของครู คือครูทำงานด้วยความตั้งใจและรับผิดชอบ มีความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานของตนเองและมีความสุขในการปฏิบัติงาน ห้า ครูยอมรับการเปลี่ยนแปลงและพร้อมที่จะพัฒนาตนเองตลอดเวลา หก บรรยากาศในห้องเรียนสะอาดเอื้อต่อการเรียนรู้ เจ็ด เครือข่ายทางการศึกษาเช่นโรงเรียนอื่นๆหรือใกล้เคียงศึกษานิเทศนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยมีส่วนร่วมทุกๆครั้ง บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง การขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ในสถานศึกษาผู้นำควรเป็นผู้นำทางวิชาการ เพื่อกระตุ้นให้ครูได้นำกระบวนการ พี แอล ซี ไปใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนจนเกิดเป็นวัฒนธรรมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างเครือข่ายภาวะผู้นำทางวิชาการให้กับโรงเรียนอื่นๆ สอง การขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ในสถานศึกษาควรมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องในทุกๆปีเพื่อความยั่งยืน และส่งผลทำให้ครูเกิดการตื่นตัวยอมรับในการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็ก สาม เกิดแนวคิดในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนจากการสะท้อนที่การสังเกตการจัดการเรียนการสอนของเพื่อนครูผู้เชี่ยวชาญผู้บริหารและจากเครือข่ายทางการศึกษา สี่ เกิดการยอมรับจากชุมชนในการจัดการศึกษา ห้า ผลสำเร็จจากการสร้างเครือข่ายการบริหารจัดการศึกษา เกิดเป็นวัฒนธรรมการบริหารจัดการศึกษาที่เป็นแบบอย่างที่ดีและเผยแพร่ได้ การขยายผลต่อยอดหรือประยุกต์ใช้ผลงาน ดิฉันได้นำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการถอดบทเรียน ผลจากการสังเคราะห์จากการถอดบทเรียนนำมาสู่การสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้เป็นองค์กรที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ยั่งยืน จึงได้รูปแบบการบริหารจัดการศึกษาที่นำพาองค์กรสู่องค์กรแห่งความสุขและความสำเร็จได้ดังภาพ มุ่งสู่คุณภาพของผู้เรียนอย่างยั่งยืนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีของบุคลากรและองค์กร และได้เผยแพร่ในการนำเสนอผลงานนวัตกรรมนิทรรศการวันครูออนไลน์ประจำปี สองห้าหกสี่ Best Practice แนวปฏิบัติที่ดีที่สุดต้นแบบที่ยอดเยี่ยมในวันครู และได้รับเกียรติจากดร.ดิษกุลเกษมสวัสดิ์เลขาธิการครุสภาและคณะ รองศาสตราจารย์ดร.มนตรีแย้มกสิกรประธานคณะกรรมการกำกับติดตามและประเมินผล PLC ดร.เกษราอมรวุฒิวร ผอ.ศูนย์สเต็มศูนย์ศูนย์สเต็มเอ็ดท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัยพะเยา ท่านคณะคณบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ท่านศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง ท่านผู้บริหารในเครือข่ายเดียวกันร่วมเปิดร่วมกิจกรรมเปิดชั้นเรียนและสะท้อนคิดเมื่อวันที่สองเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเรียนรู้เพื่อการต่อยอดในการขยายผล ซึ่งในปัจจุบันดิฉันยังมีการดำเนินการพัฒนาและต่อยอดโดยมีการเรียนรู้ร่วมกันและมีการสร้างความรู้ยกระดับวิธีการปฏิบัติงานแนวใหม่ที่ได้ไปปรับใช้ให้ดียิ่งขึ้นส่งผลให้ดิฉันได้รับแต่งตั้งจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาตามคำสั่งที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เป็นคณะกรรมการส่งเสริมสนับสนุนเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้เพื่อพัฒนาความลุ่มลึกของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และได้รับเชิญจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาเรื่องขอเชิญวิทยากรในการจัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้เพื่อพัฒนาความลุ่มลึกผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพผ่านระบบออนไลน์ตามหนังสือที่สทห้าหนึ่งศูนย์สี่จุดหนึ่งทับสองห้าหกสามลงวันที่ห้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และโรงเรียนอนุบาลปงบ้านนาปังได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาเข้าร่วมโครงการวิจัยการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยการประยุกต์แนวปฏิบัติที่ดีไปใช้ในสถานศึกษาทั้งระบบในรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพโดยใช้วิจัยเป็นฐาน ซึ่งทั้งหมดที่ดิฉันได้กล่าวมาดิฉันขอสรุปว่าการนิเทศภายในสถานศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาเป็นตัวจักรสำคัญดังนั้นผู้บริหารสถานศึกษาควรจะมีกลยุทธ์ในการบริหารให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาโดยมองเป้าหมายคือคุณภาพของผู้เรียนเป็นหลักดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ